คิดนะคณิต by TK ป .หก มาแล้วครับผม
สวัสดีครับนักเรียนทุกคนครับมาพบกับครู TK อีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ครู TK จะพามาเฉลยโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับอัตราส่วนและมาตราส่วนจากคลิปที่แล้วนะครับซึ่งมีทั้งหมดสี่ข้อด้วยกันเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ เราจะมีวิธีการหาคำตอบหรือแสดงวิธีคิดวิธีทำอย่างไรจากโจทย์ข้อที่หนึ่งนะครับแม่ค้าคนหนึ่งหุงข้าวพบว่าข้าวสารหนึ่งกิโลกรัมเนี่ยหุงข้าวสวยได้สิบสองถ้วยทุกครั้ง ถ้ามีลูกค้าสั่งข้าวสวยหนึ่งร้อยแปดสิบถ้วยแม่ค้าต้องจ่ายค่าข้าวสาร แม่ค้าต้องใช้ข้าวสารกี่กิโลกรัม นะครับซึ่งแนวคิดข้อนี้ครับ ก็คือเรามาดูวิธีคิดก่อน วิธีคิดนะครับวิธีคิด อ่ะก็คือหาปริมาณข้าวสารจากอัตราส่วนของปริมาณข้าวสารต่อ จำนวนข้าวสวยที่ได้ ซึ่งเท่ากับหนึ่งกิโลกรัมต่อสิบสองถ้วย นะครับอ่ะก็คือหา ข้าวอะไรครับ ข้าวสวย หาปริมาณ หาปริมาณเขาต้องการทรัพย์ข้าวสารครับหาปริมาณข้าวสาร นะครับ จาก จากนะครับจาก อัตราส่วน ข้าว ข้าวอะไรข้าวสวย ต่อ ข้าวสาร อ่าซึ่ง เป็นเท่าไหร่ครับเป็น หนึ่งต่อสิบสองนั่นเอง นะก็คือหนึ่งกิโลกรัม ต่อสิบสอง ถ้วยเขียนกิโลกรัม ต่อ สิบสองถ้วย นะครับ อ่ะวิธีทำ วิธีทำครับ วิธีทำก็คือ บอกไปเลยครับว่า อัตรา อัตราข้าว สวย ต่อ ข้าวสาร เป็นเท่าไหร่ครับเท่ากับหนึ่งกิโลกรัม ต่อ สิบสองถ้วย นะครับ และเนื่องจาก และ เนื่องจาก หนึ่งร้อยแปดสิบนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบหารด้วย สิบสอง ทำไมต้องเอาแปดสิบมาหารด้วยสิบสองครับเพราะว่าตรงนี้มันเป็นข้าวสวยครับตรงนี้ก็คือข้าวสวยครับ นะมันอยู่ในโหมดข้าวสวยเหมือนกันก็นำหนึ่งร้อยแปดสิบหารด้วย สิบสองเท่ากับ สิบห้า ได้มาเป็นสิบห้าครับจะได้ จะได้ว่า หนึ่ง กิโลกรัมเนี่ย ต่อ สิบสอง ถ้วย นะครับ ต่อ สิบสอง ถ้วย อ้าว สิบสอง ถ้วยเขียนยังไงครับ สิบสอง ถ้วย เท่ากับอะไรครับ เท่ากับ หนึ่ง คูณกับ สิบห้า อ่า ฝั่งนี้เป็นกิโลกรัมนะ อ่า ต่อ สิบสอง คูณกับ สิบห้า ฝั่งนี้เป็นถ้วยนะครับ นี่ แบบนี้ได้ออกมาเป็น สิบห้า หนึ่งคูณสิบห้า เป็น สิบห้า กิโลกรัม กิโลกรัมนะครับ ส่วน สิบสอง คูณ กับ สิบห้า จะเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ ถ้วยนั่นเองครับ นะ หน่วยก็คือ อันนี้เป็นกิโลกรัมนะ อันนี้เป็นถ้วย เรียบร้อยครับ ข้อนี้จะได้ว่าข้าวสวย จะ ได้ว่า ข้าวสวย เท่าไหร่ครับ หนึ่งร้อยแปดสิบ ถ้วย ใช้ ข้าวสาร กี่กิโลครับ สิบห้า กิโลกรัม สิบห้า กิโลกรัม ตอบได้เลยไหมครับ ดังนั้นแม่ค้าต้องใช้ ดังนั้นแม่ค้าต้องใช้ ข้าวสารทั้งหมด สิบห้า กิโลกรัมครับ นี่ครับเรียบร้อย ข้อที่หนึ่ง เสร็จครับ ไม่ยากใช่ไหมครับ นะ หรือทำง่ายๆเลยก็ได้ครับ ก็คือจับ หนึ่ง ต่อ สิบสอง มาวางนี้ แล้วก็วาง หนึ่งร้อยแปดสิบ ให้ตรงกัน เราก็ดูซิว่า สิบสอง ทำไงถึงกลายเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ ได้ หรือ หนึ่งร้อยแปดสิบ ทำไงกลายเป็น สิบสอง ได้ก็คือหารด้วย สิบห้า ถ้าหารด้วย สิบห้า แสดงว่า สิบสอง คูณด้วย สิบห้า เช่นเดียวกัน ฝั่งนี้ก็ต้องคูณด้วย สิบห้า หนึ่ง คูณ สิบห้า ก็เท่ากับ สิบห้า ต่อ สิบห้า ต่อ หนึ่งร้อยแปดสิบ ครับ เรียบร้อยสำหรับข้อนี้ อันนี้คือคิดแบบ ไม่ต้องเขียนให้มันเป็นขั้นตอน แต่อันนี้คือเขียนส่งครูเขาเขียนแบบนี้นะ ไปดูข้อต่อไปครับ ข้อต่อไปคือข้อที่สอง ร้านค้าขายเครื่องดื่ม ร้านหนึ่งจัดรายการส่งเสริม การขายโดยถ้าลูกค้าแต่ละคนซื้อเครื่องดื่มครบ สิบห้า แก้ว ครบ สิบห้า แก้ว จะได้แถมชานม สอง แก้วเสมอ สิบห้า แถม สอง นะ นบเป็นลูกค้าประจำของร้านได้แถมชานมไปทั้งหมด สิบสี่ แก้ว โอ้โห จะเอาไปทำอะไรเขาจะแถมเยอะขนาดนี้ นบซื้อเครื่องดื่มจากร้านนี้ทั้งหมดกี่แก้ว นะครับ ข้อนี้วิธีคิดก่อนเลย วิธี คิดก็คือหา หาเครื่องดื่มที่ซื้อ นะ หา เครื่อง ดื่ม ที่ซื้อ จากอะไรครับ จาก อัตราส่วนครับ จากอัตราส่วน ของอะไร ของ ของเครื่องดื่มต่อชานม ของเครื่อง ดื่ม ต่อ ชานมนั่นเอง ซึ่ง อ่าซึ่ง เท่ากับเท่าไหร่ อัตรานี้ก็คือเท่ากับ เครื่องดื่ม สิบห้า ต่อแถมสองอ่าซื้อ สิบห้า แถมสอง นะครับ วิธีทำก็คือ วิธีทำนะครับ วิธีทำ เขียนเป็นแค่เป็นตอนเหมือนเมื่อกี้ก็ได้ หรือเราจะ ใช้สำหรับ ในการไปหาในช้อยก็ทำง่ายๆเลยก็คือ เราก็มาดูว่า สิบห้า ต่อสองเนี่ย สิบห้า คืออะไรครับ สิบห้า นี่คือ เครื่องดื่มใช่ไหมครับ เราเขียนไว้งี้ เครื่อง ดื่ม เท่านี้นะ สองนี่คืออะไร สองนี่คือ แถม ชานม อ่า นี่อีกวิธีหนึ่งนะ ทีเนี้ยเขาได้แถมมากี่แก้ว สิบสี่ แก้ว เขียนตรงให้ตรงกัน แถมก็คือตรงกับแถมเนี่ย ตรงเนี้ยคือตัวแถม ทีนี้จากสองกลายเป็นสิบสี่ เกิดอะไรขึ้นครับ อ่า เกิดอะไรขึ้นก็คือสองเนี่ยกลายเป็นสิบสี่ คูณไปกี่แก้วล่ะ เกิดขึ้นมากี่เท่าล่ะ ก็คือคูณด้วย เจ็ด เข้าไป ถ้าฝั่งนี้คูณเจ็ด อีกฝั่งก็ต้องคูณด้วยอะไรครับ เจ็ด เช่นเดียวกันครับ มันเหมือนกับเราหาอัตราส่วนที่เท่ากันนะครับ นี่ก็คือ เจ็ด ห้า สามสิบห้า ลง ห้า ทด สาม เจ็ด หนึ่ง เจ็ด บวก สาม เป็น สิบ ครับ จบครับ ก็คือต้องซื้อเครื่องดื่มทั้งหมด หนึ่งร้อยห้า แก้ว จะได้ของแถม สิบสี่ แก้ว ตอบได้เลยครับ ตอบครับ วิธีนี้สั้นไหม สั้นง่ายกระชับฉับไวนะครับ และถูกต้องด้วยนะ ตอบเลย นบ ซื้ออะไรครับ ซื้อ เครื่องดื่ม เครื่องดื่ม เท่าไหร่ บอกเข้าไป ซื้อเครื่องดื่มทั้งหมด นะครับ น่าจะเลี้ยงทั้งโรงงานทั้งบริษัท หนึ่งร้อยห้า แก้วนะครับ ข้อนี้ ไม่ยากเลยใช่ไหม ยิ่งเจอวิธีนี้ยิ่งง่ายใหญ่เลย ไปลุยข้อต่อไปครับ ข้อต่อไปก็คือโจทย์มีอยู่ว่า โจทย์มีอยู่ว่าในการทัศนศึกษาของโรงเรียนแห่งหนึ่ง ได้แบ่งนักเรียนเป็นกลุ่มกลุ่มละเท่าๆกัน และให้แต่ละกลุ่มมีพี่เลี้ยงประจำกลุ่ม โดยจำนวนพี่เลี้ยง ต่อจำนวนนักเรียนเป็น สองต่อเก้า ถ้ามีนักเรียนไปทัศนศึกษา หนึ่งร้อยแปด คน และจัดเป็น หก กลุ่ม จะต้อง จัดพี่เลี้ยงกลุ่มละกี่คน ข้อนี้มันคิดได้หลายวิธีครับ แต่ถ้าเอาแบบง่ายๆนะ วิธีคิดเลย วิธีคิดนะครับ นี่ก็คือหาจำนวนนักเรียนในแต่ละกลุ่ม หา นักเรียนใน แต่ละกลุ่มก่อน อ่ะ แล้วจึงหาพี่เลี้ยงแต่ละกลุ่ม แล้วหา พี่เลี้ยง แต่ละกลุ่ม โอเคไหมครับ เข้าใจไหมครับแบบนี้แต่ละกลุ่ม โดยอัตราส่วนของจำนวนพี่เลี้ยงต่อจำนวนนักเรียน เท่ากับ จากไหน จากอัตราส่วน พี่เลี้ยงอ่าพอรอนะพี่เลี้ยง ต่อนักเรียน เท่ากับพี่เลี้ยงเท่าไหร่พี่เลี้ยงสอง นะพี่เลี้ยงสองต่อนักเรียนเก้าคน ทำไงครับข้อนี้ ไม่ยากครับข้อนี้ก็คือเรานำอะไรครับนำ หนึ่งร้อยแปดเนี่ย มาแบ่งเป็นกลุ่มก่อนกลุ่มละหกคน นะครับจะได้ จะได้ นักเรียนกลุ่มละอ่านักเรียน กลุ่มละ หนึ่งร้อยแปดหาร หารเท่าไหร่หารหก หก หนึ่ง หกเหลือเศษสี่ หก แปด สี่สิบแปดนี่ได้ออกมาแล้ว คน อ่าได้กลุ่มละสิบแปดคนนั่นเองนะครับ นี่คือกลุ่มละสิบแปดคนได้ออกมาอย่างนี้นะ หลังจากนั้นอัตราส่วนเขาบอกว่า อัตราส่วนเนี่ยอัตราส่วน พี่เลี้ยง พี่เลี้ยงต่อ นักเรียน เป็นเท่าไหร่เป็น เท่ากับสองต่อเก้าเราก็หยิบมาเลยครับ สองต่อเก้าครับ ถ้า มีพี่เลี้ยงสอง ต้องมีนักเรียน เก้าคนอันนี้พี่เลี้ยง อันนี้นักเรียน แต่ทีเนี้ยเราได้นักเรียนกี่คนสิบแปดคนครับ สิบแปดคน อ่าสิบแปดคนนะ ฝั่งเนี้ยมันกลายเป็นสิบแปดได้อย่างไร กลายเป็นสิบแปดได้อย่างไรก็คือ ถูกคูณด้วยสองครับเก้าคูณสอง เป็นสิบแปดถูกไหมครับฝั่งนี้ก็ต้องคูณด้วยเท่าไหร่ครับ คูณด้วยสองครับเป็น สองคูณสองเป็นสี่ครับ นี่ก็คือสี่ต่อสิบแปด ดังนั้นเราตอบได้เลยครับว่าดังนั้นจะต้องจัดพี่เลี้ยงกลุ่มละสี่คน ตอบครับ จัด พี่เลี้ยง จัดพี่เลี้ยงกลุ่มละ กลุ่มละสี่คนครับ เรียบร้อยสำหรับข้อนี้ ง่ายได้แสนจะง่ายได้ โอเคไหมครับ อ่ะไปดูข้อต่อไปข้อที่สี่ข้อสุดท้ายแหละ นะครับ ข้อสุดท้ายโจทย์ว่าอย่างไรโจทย์ก็คือ ในการปูกระเบื้องให้มีลักษณะดังรูป ใช้จำนวนกระเบื้องแผ่นใหญ่ ต่อจำนวนกระเบื้องแผ่นเล็ก แผ่นใหญ่ต่อแผ่นเล็กนะ เป็นอัตราหนึ่งต่อสี่ แผ่นใหญ่ใช้หนึ่งแผ่นเล็กใช้สี่ก็จะได้รูปสี่เหลี่ยมมุมฉากพอดี ในการปูกระเบื้อง ใช้กระเบื้องแผ่นเล็ก หนึ่งพันสองร้อย แผ่นและกระเบื้องแผ่นใหญ่หนึ่งกล่อง หนึ่งกล่องมีกี่แผ่นครับยี่สิบห้าแผ่น จะต้อง ซื้อกระเบื้องแผ่นใหญ่อย่างน้อย กี่กล่อง และกระเบื้องแผ่นใหญ่หนึ่งกล่องมียี่สิบห้าแผ่น อ๋อต้องซื้อกี่กล่อง นะ วิธีคิดข้อนี้ครับอ่ะ วิธีคิด วิธีคิดนะครับข้อนี้คิดอย่างไร ก็คือหาจำนวนกระเบื้องแผ่นใหญ่ที่ต้องใช้ หา แผ่นใหญ่ ที่ ต้องใช้ก่อน ต้องใช้ จากอะไรครับ จาก อัตราส่วนของกระเบื้องแผ่นใหญ่ ต่อแผ่นเล็ก จาก อัตรา แผ่นใหญ่ ต่อ แผ่นอะไรครับ แผ่นเล็กนี่ยอผู้หญิงกับ แผ่นใหญ่ กับแผ่นเล็กนะ ซึ่งเท่ากับ ซึ่ง เท่ากับเท่าไหร่ ซึ่งเท่ากับหนึ่งต่อสี่แผ่นใหญ่หนึ่งต่อแผ่นเล็กสี่นั่นเอง ถูกไหมครับ แล้วจึงหาจำนวนกระเบื้องที่ต้องซื้อเป็นกล่อง หา กระเบื้องที่ต้องซื้อเป็นกล่อง กระเบื้อง ที่ ต้องซื้อ เป็นกล่องนะครับ นักเรียนอาจจะดูของ TK ให้เข้าใจก่อนแล้วก็ไปเขียนในรูปแบบของนักเรียนนะครับแต่ต้องสมเหตุสมผลนะ อ่ะซื้อเป็นกล่องลายมืออ่านยากนิดนึงนะครับ อ่ะโดยนำจำนวนกระเบื้องแผ่นใหญ่ที่ต้องใช้ หารด้วยจำนวนกระเบื้องแผ่นใหญ่หนึ่งกล่อง คือใช้เท่าไหร่หารด้วยจำนวนกระเบื้องหนึ่งกล่อง นะครับหนึ่งกล่องมีกี่แผ่นล่ะ อ่ามีอยู่ยี่สิบห้าแผ่น เมื่อเราหากระเบื้อง แผ่นใหญ่เป็นกล่องแล้วได้เท่าไหร่สมมติว่าได้ออกมาเป็นเป็นแบบช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้นะ อ่าเป็นอะไรก็ไม่รู้แหละแต่หารด้วยอะไรหารด้วยยี่สิบห้า จะเท่ากับอะไร เท่ากับคำตอบ อย่างนี้เลย นี่คือวิธีการคิดนะ อ่ะ วิธีทำ โอ้แค่วิธีคิดนี่ก็ยาวละ วิธีทำครับ วิธีทำเริ่มยังไง ก็คือเราใช้หนึ่งต่อสี่เลย หนึ่ง ต่อสี่ หนึ่งคืออะไรครับ หนึ่งก็คือแผ่นใหญ่ สี่ก็คือแผ่นเล็กครับ ทีเนี้ยเขาใช้อะไร เขาใช้แผ่นเล็กทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อย แผ่น แผ่นเล็กนะ หนึ่งพันสองร้อย แผ่น เรามองไม่ออกใช่ไหมว่า สี่ กลายเป็น หนึ่งพันสองร้อย ได้ยังไง แต่ถ้ามองดีๆมองออกนะ แต่ถ้ามองไม่ออกวิธีการครับ นำ หนึ่งพันสองร้อย เนี่ยหารครับ หารด้วยสี่ สี่ สามสิบสอง ครับ จบนะครับ ดึงศูนย์ลงมา ก็คือคูณเนี่ยเท่าไหร่ คูณด้วยสามร้อย มันเพิ่มขึ้นมา สามร้อย เท่าอ่ะ ฝั่งนี้ก็คือต้องคูณด้วยเท่าไหร่ คูณด้วยสามร้อย เช่นเดียวกัน อ่า ฝั่งนี้คูณด้วยสามร้อย เช่นเดียวกันครับ เห็นไหมครับ หนึ่งคูณสามร้อย ก็เป็น สามร้อย เรารู้แล้วว่าเราใช้แผ่นใหญ่ทั้งหมด สามร้อย ต่อแผ่นเล็ก หนึ่งพันสองร้อย อ่า อันนี้คือมีอยู่แล้ว เรารู้อยู่ในโจทย์แล้ว ถูกไหมครับ ตัวนี้รู้อยู่ในโจทย์คือ หนึ่งพันสองร้อย แต่ทีเนี้ยเรารู้เพิ่มเติมมาว่า เฮ้ย เราต้องใช้แผ่นใหญ่ สามร้อย นี่ ใช้แผ่นใหญ่ สามร้อย เราต้องซื้อกี่กล่อง เขาไม่ได้ว่าซื้อ สามร้อย แผ่นนะกระเบื้อง เขาต้องซื้อเป็นกล่อง อ่า จะได้ บอกเลยครับว่าจะได้ อ่า จะต้องซื้อ จะต้องซื้อ อ่า แผ่นใหญ่ แผ่นใหญ่ สามร้อย หารด้วย ยี่สิบห้า ครับ สามร้อย หาร ยี่สิบห้า อ่า ตัดทอนสิครับ ไม่ห้าครับ ห้า ห้า ยี่สิบห้า ห้า หก สามสิบ เป็นหกสิบ ห้า หนึ่ง ห้า ห้าสิบสอง เป็นหกสิบ จบครับ เรียบร้อยครับ เท่ากับ สิบสอง กล่องนั่นเอง นะ สิบสอง กล่อง มีหน่วยเป็นกล่อง นะครับ ไม่ใช่ สิบสอง แผ่นนะ ตอบได้เลยครับ ใช้กระเบื้องทั้งหมด สิบสอง กล่อง นี่คือกระเบื้องแผ่นใหญ่นะ อ่ะ เขียนไปด้วยเดี๋ยวงง แผ่นใหญ่ ถ้าเขาถามมารูปแบบไหนเราก็ตอบได้ครับแบบนี้ก็คือ ถ้าเขาถามว่าใช้กระเบื้องแผ่นใหญ่ทั้งหมดกี่แผ่นก็คือ สามร้อย แล้วใช้กี่กล่องก็คือ สิบสอง กล่อง ตอบให้ตรงประเด็นแค่นั้นเอง โจทย์ต้องการทราบว่าใช้กี่กล่อง เห็นไหมครับประโยคสุดท้าย อ่า ต้องซื้อกระเบื้องแผ่นใหญ่อย่างน้อยกี่กล่อง ก็คืออย่างน้อยๆคือ สิบสอง กล่อง อ่า แต่ความเป็นจริงอ่ะมันไม่ใช่ซื้อ สิบสอง กล่องเป๊ะหรอกครับ เวลาปูกระเบื้องต้องเผื่อแตก เผื่อตัดผิดตัดพลาด เผื่อเข้ามุมเข้าขอบอีกเยอะแยะต้องซื้อประมาณเผื่อไปอีกกล่องนึงเลยแหละ นะครับ ดังนั้น อ่ะ นักเรียนพอจะทำกันได้ไหม ถ้าไม่เข้าใจลองฟังซ้ำๆ ฟังดูก่อน แล้วฝึกทำอีกรอบหนึ่งก็ได้นะครับ และอยากให้เก่ง อยากให้แม่นยำ อยากให้ทำคล่องๆ ต้องไปแล้วครับ แบบฝึกหัด สี่จุดเก้า ฝากไว้ด้วยนะครับ ไปทำแบบฝึกหัด สี่จุดเก้า ตามเสร็จแล้วไปดูเฉลย ในช่องคิดนะคณิต By TK ได้เหมือนเดิมนะครับ ในแบบฝึกหัด สี่จุดเก้า ทำไว้แล้วนะครับ วันนี้ฝากเท่านี้ครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ